กราบสวัสดีนะครับพบกับผมในช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากครับมาครับมากินข้าวกันครับมื้อนี้ได้แกงหน่อไม้ส้มนะครับแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่นะครับส่วนมากก็สิเป็นเมนูบ้านๆประมาณนี้นะครับนะของผมนะ พอเน้นเมนูกับข้าวครับ มาครับกินนำกัน แกงไก่บ้าน ใส่หน่อไม้ส้ม มักหยังวะเมนูหน่อไม้ แล้วก็มีนี่ ปลาแดกบอง ปลาร้าสับ กับสะตอ สะตอน้อยน้อย แต่ว่าเม็ดใหญ่ที่บาย ผักน้อยๆ แต่เม็ดใหญ่ เอ้า ข้าวเหี่ยใส่ตอนไหนวะ คือหอก็กินคำแรกยัง ข้าวเหี่ย แซ่บจ้ะ โอ้ย ซดน้ำหน่อไม้ส้ม มีแฮงท้อง มันเมนูที่เลิศเลอที่ว่ามันเป็นเมนูที่เจริญอาหารครับแกงหน่อไม้ส้ม ผมถึงมักกินไง หน่อไม้อยู่สวน ตัดมาเฮ็ดไว้สองกระปุก เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ กะว่ากินได้ทั้งปี ใบมะกอก มาจากสวน เห็นไหม บ่โดนเนี่ย ต้องทิ้งไว้จักมื้อก่อน จั่งกินได้อะ ชีวิตง่ายๆ อยู่แบบสบายๆ บ่ได้ดิ้นรนหยัง บ่ต้องไปแข่งแย่งแข่งดีกับไผ ได้เอา ได้ก็เอา บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง บ่ได้ดิ้นรนหยังเลยผม บางคน โอ้ย แค่สอบจ่าซื่อก็ต้องเอาผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่มาคุย พ่อแม่มาคุย โอ้ แค่สอบจ่ามันยังส่ำนี้ สอบไปสอบนายทหาร สอบนายพัน เฮ็ดจั่งใด อยู่ง่ายสบายๆ ถึงเวลาเกษียณก็ไป มีโครงการเออร์ลี่มาก็ไป ตอนนี้อายุราชการก็ 20 ปีอะ รออีก 5 ปี รออีก 5 ปียังออกได้ บ่เคยคิดที่ไปสอบนายทหาร บ่เคยคิดอยากเป็นนายทหารเลย พอใจแล้วส่ำนี้ พอมาจากบ้านนอกบ้านนานะ เด็กบ้านนอกเนาะ เฮ็ดงานได้เงินเดือนเกือบ 30,000 ก็เอาเถอะ ความรู้ส่ำนี้เองเนาะ มันบ่ได้จบปริญญาตรีเขา ได้เป็นข้าราชการก็บุญละ ก็เลยบ่ดิ้นรนหยังอะ เพราะว่าถือว่ามาไกลสุดๆ แล้ว แล้วก็บ่ได้ลงทุนหยังหลายกับชีวิต บ่ได้กู้กยศ.มาเรียน บ่ได้ขอเงินพ่อแม่ส่งเรียน โอ้ย แซ่บหลาย มักแกงหน่อไม้ส้มเนี่ย เจริญอาหารดี จากอันไหนตอนไก่จากตอนน้ำไม่สมมันบ่ครับ <laughs> คือไก่ผมต้มแล้วผมมาฉีกเอา ต้มแล้วฉีกเอาแต่เนื้อ แซ่บครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ต้องจบไว้แค่นี้ก่อนขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากขอบคุณทุกเม่นขอบคุณทุกใจ จะพบผมใหม่คลิปหน้าเลยครับขอบคุณครับ